Isuzu กับมาตรฐาน Euro Five สวัสดีครับ ผมเซลล์ไมค์นะครับ อยู่กับสาระไมค์นะครับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับผม ก็วันนี้ไมค์จะมาพูดในเรื่องของช่วงนี้เลยครับ ที่กำลังเป็นข่าวดังเลยสำหรับ Isuzu กับมาตรฐาน Euro Five เดี๋ยวจะอธิบายคำว่ามาตรฐาน Euro Five ก่อนคืออะไร มาตรฐานยูโรนะครับคือมาตรฐานการปล่อยของเสียออกจากยานยนต์ สิ่งที่ Euro Five นะครับมากกว่า Euro โฟร์ ก็คือ Euro Five เนี่ยจะกรองของเสียได้มากกว่า สาม อย่างนะครับ หนึ่ง พี เอ็ม สอง NOx หรือไนโตรเจนออกไซด์ สาม ไฮโดรคาร์บอนนะครับสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะครับก็คือมาตรฐาน Euro Five เนี่ยจะกรองของพวกนี้ได้ดีกว่า หมายความว่าอะไรหมายความว่าอากาศจะสะอาดกว่า เพราะเราไม่ปล่อยของเสียนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนกันว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวเครื่องให้ดูก่อนเลยอันดับแรก อ่า อันนี้จะเป็นตัวรุ่น Mu X Ultimate นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ก็คือของตัว Isuzu ครับเรามีคอนเซปต์นะครับหนึ่งก็คือลดมลพิษ สอง สร้างสิ่งแวดล้อม สาม ส่งเสริมสุขภาพอ่าคอนเซปต์ฟังแล้วดูดีนะครับก็ต้องบอกกันว่าตัวมาตรฐาน Euro Five ครับจะมีระบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นระบบกรองของเสียชื่อว่า ดี พี ดี นะฮะตัว ดี พี ดี เนี่ยจะกรองของเสีย สาม อย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับวิธีการทำงานของมันนะครับจะเก็บของเสียที่ จากปกติครับจะปล่อยสู่อากาศเราจะเก็บไว้ก่อน ในตัวกรองที่ชื่อว่า ดี พี ดี พอเต็มปุ๊บมันจะเผาไหม้อัตโนมัติ อ่าพอเผาไหม้เสร็จนะครับเราค่อยปล่อยออกสู่อากาศนะฮะจะช่วยทำให้สภาพแวดล้อมนะครับอากาศดีขึ้นนะฮะสุขภาพดีขึ้นแน่นอนนะครับสิ่งที่ต่างก็ประมาณนี้นะฮะอ่าอีกอย่างนึงที่ผมอยากเสริมคือในเรื่องของตัวมาตรฐาน Euro Five กับ Isuzu เนี่ยจะทำให้ประหยัดขึ้นด้วยถามว่าประหยัดอะไรหนึ่งประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าจะมีระบบที่ทันสมัยมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปรอดูตอนเปิดตัวกันอีกทีนึงว่าจะมีระบบอะไรบ้าง สองประหยัดตัวน้ำยาบำบัดไอเสียอ่าเนื่องจากของเราจะมีตัวกรองที่เพิ่มขึ้นมาคือ ดี พี ดี เท่ากับว่ารุ่นใหม่ของเราไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียอีกแล้วรักโลกมากตัว Euro Five นะฮะอาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงเพิ่งเสพข้อมูลมาต้องขออภัยนะฮะก็สาระประมาณนี้นะครับสำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นนะฮะตัว Isuzu ครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับราคาจะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากตัว Euro สี่ ส่วนเครื่อง สามจุดศูนย์ ราคาจะเพิ่ม สองหมื่น บาท นะครับก็จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะฮะยังไม่กำหนดวันนะครับสามารถลงทะเบียนนะฮะจองหรือทดลองขับก่อนใครได้ที่ Isuzu นครหลวงนะครับทั้งหมด เจ็ด สาขา สาระอาจจะมีประมาณนี้ถ้าสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับ Euro Five นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะอยากทราบการทำงานอยากทราบกำหนดการคอมเมนต์มาได้เลยนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ Euro Five อีกทีเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปเจอกันครั้งหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ